You, why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your
สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กันในเกม RoV กับผม NEMO NEW นะครับผมวันนี้ผมมีบั๊กหรือว่าเรียกว่าไงดีที่มันมันอาจจะไม่ใช่บั๊กก็ได้หรือว่า จี เอ็ม ตั้งใจทำแต่ไม่บอกทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดเผยนะซึ่งมันเป็นความลับที่เกี่ยวกับบั๊ก skill หนึ่งของฮายาเตะนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูคลิปเก่าของผมก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าคลิปเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปเนี่ยกรงเล็บเนี่ยมันไม่ขึ้นเวลาเราปาดาวกระจายนะครับแต่ patch เนี้ยอ่ะดูนะครับผมจะให้ดูเลยดูนะครับอ่ะตีหนึ่งทีมันถึงจะขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าพิเศษกว่านั้นครับมันปาดาวกระจายแล้วแม่งขึ้นเว้ยเออมันมันแปลกนะครับที่มันมันไม่บอกเจมไม่ได้บอกว่าตรงนี้มันใช้กับฮายาเตะได้นะครับซึ่งทุกคนถามว่ามันแรงยังไงนะครับซึ่งผมมีสูตรนะผมจะบอกไว้ก่อนคืออ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนตีไวของผมเนี่ยเริ่มต้นมีแค่สิบหกนะครับซึ่งผมเนี่ยเอารูนความเสียหายคิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะซึ่งเอามาทำไมทุกคนคงจะถามทุกคนลองคิดดูเวลาเอาฮายาเตะไปฟาร์มเนี่ยทุกคนเอาอะไรไปครับความเสียหายคิใช่ไหมครับอ่ะแล้วดูผมนะนี่เป็นสูตรที่ผมจะออกเวลาออกของครับอ่ะสูตรการออกของของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งความเร็วของผมเนี่ยอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็เหมือนว่าเหมือน patch เก่านะครับที่ฮายาเตะยังไม่ถูก buff ความเร็วในการโจมตีนะซึ่งทุกคนถามว่าเฮ้ยมันโดนเกาะ slow อะไรแม่งก็หายแล้วดิ <laughs> มาดูกันนะครับผมว่าถ้าแทงออกเกาะ slow นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอ่ะทุกทุกคนดูนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยแท้งมีเกาะ slow นะครับผมก็มีมีของครบแล้วนะหนึ่งห้าห้านะเดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ <laughs> เห็นไหมครับว่ามันหักลบกันนะครับหักลบเพราะอะไรโอเคดูนะครับอ่านี่สาม stack ปุ๊บหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเท่าเดิมออกจากสาม stack หนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเท่าเดิมนะครับซึ่งมันก็มีเหตุผลอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะออกของชิ้นนี้นะครับมาอันนี้คือประมาณเวลเก้านะความเร็วของผมจะอยู่ที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับซึ่งเรามาลองดูกันว่าถ้าแท้งเนี่ยมีเกาะเอจิสเนี่ยความเร็วของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคสาม stack เอ้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกไปเวลาเราออกของชิ้นนี้มาเราต้องตีฮีโร่ก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นใช้ไม่ได้ผมว่ามันเป็นบั๊กนะครับอ่ะลองดูตีปุ๊บปาครับความเร็วของเราอยู่ที่หนึ่งหกสี่นะซึ่งถือว่าขนาดแท้งมีเกาะ slow นะครับไม่สามารถที่เราจะ slow เราได้นะโอเคเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมหนึ่งเก้าห้าเลยนะครับ ซึ่งโอ้ ถือว่าเยอะมากเลย เวลาเราออกของแค่นี้เราก็สามารถหนึ่งร้อยห้าสิบได้ ซึ่งมันผมว่ามันเป็นบั๊กนะครับ ทุกคนก็ไปลองเล่นกันได้ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูครับผมวันนี้ ไป let's go โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านไอเทมรูนแล้วก็พลังแฝงกันนะครับ มาเรามาดูพลังแฝงที่ผมใช้เลย ผมจะใช้เป็นเดินบนแม่น้ำนะ ซึ่งต่างจากของที่ใช้ทั่วไป เพราะว่าทั่วไปเนี่ยมันจะออกจากพุ่มแล้วก็จะตีเป็นความเสียหายจริง ซึ่งผมไม่ต้องการตรงนั้นนะครับ ก็เลยเอาเป็นเดินไวมาแทนนะครับผม แล้วก็ เอ่อไอเทมก็วิธีการออกก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันแล้วกันครับ แต่ว่าใช้เซตข้างบนนี้เซตหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ส่วนรูนเนี่ย <laughs> ก็ไปใส่กันเองเอาเองให้ได้ประมาณนี้นะ เจาะเกาะเวทเนี่ยไม่ได้เอามาเพื่ออะไรนะ เอาเจาะเกาะเวทมาเนี่ยมันจะมีความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนความเสียหายคีผมว่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็รวมกับไอเทมคีชิ้นนี้ก็ประมาณ หกสิบห้า เนาะ ก็จะแรงพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราเข้าไปดูในเกมครับผม ไปกัน
Cowardice.
ตอนนี้ผมก็กดมาในโหมด Challenge of Valor นะครับผม ซึ่งผมชอบโหมดนี้มากนะ มันเหมาะกับผู้เล่นสาย Solo Player นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ โอ้โห ถึกๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับผมให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ยังไงอารัมมันก็ต้องออกอยู่แล้วนะครับ เอจิตอะ
One day,
เรามาลองดูกันเลยว่า
those
ความเสียหายแล้วก็ความเร็วมันจะเยอะแค่ไหนนะครับ เฮ้ย ใจเย็น อ๋อวีล่า <laughs> เกือบดี เข้าใกล้ไม่ได้นะวีล่า ไม่งั้นนี่โดนส่งหัวใจให้เลยนะครับ ด้านล่างนี่น่าแพ้เลนนะ เพราะว่าโอเมน เอาชิบหายชนะเฉยเลย <laughs> ตามทฤษฎีมันต้องแพ้เลนกันไม่ใช่เหรอ
You must pay dearly.
เอาแล้ว มาไหมวะเนี่ย เฟิร์สปาดไปดิ เรามาทำไม มาทำไมตอนนี้ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะ อันต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นดาวกระจายเล็กก่อนนะ เพราะว่าเอามาเอามาทำอะไรก็ <laughs> เอาเอามาเพิ่มความเร็วแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นเป็นกรงเล็บเนาะ แล้วก็จะได้ damage เยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวความเร็วไม่ถึงเนาะเรียบร้อยนะ ตัวนี้น่าจะ ผมว่าต้องได้สักตัวแหละว่า มาอยู่ ผมก็มาอยู่ทุกคน ไม่ชอบไม่มานะครับ ก็ได้อยู่ โอ้ย อีกทีเดียว ไม่ได้นะครับ เกือบไปเมื่อกี้เกือบได้แล้วนะ ตัวหนึ่ง แต่นี้น่าจะ ผมว่าน่าได้ตรงนั้น เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ดวงแข็งเกิน รีบสลับเลยนะ เพราะว่าเราจะรีบทำเอ่อกรงเล็บนะครับ ตอนนี้ เน้นเอาป้อมเอาตังค์เนาะ เฮ้ยแล้วทีมผมใครโลมวะ เรียวแม่เลย อะไรกัน
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
โอ้ แรงจัง ของเขาแรงจริงนะวะ คือเมดตัวนี้เดินกับเราได้แจ่มแมวมากเลยนะ
Bonds created by blood
เดี๋ยวผมดักตรงนี้ดีกว่าน่าจะเดินมาตรงนี้
are not easily broken.
คิดว่านะ นี่ไง นี่ไง
E.
ได้ป่าวะนะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 เจ็บ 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 เจ็บมากเลยครับ เอา <laughs> โทนตาย ตายได้ไงวะนะ เฮ้ย ตอนนี้เริ่มจะชิปไก่แล้วครับผมทุกคน โอ้ เมดผมโดนว่ะ ผมว่าถ้าโดดนี่น่าจะได้นะตัวนี้ แต่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ไปกลับบ้านก่อน เฮ้ย ผมว่าตัวนี้น่าจะได้นะ เฮ้ย เขาหนีว่ะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ย อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อ่ะ แตก <laughs> ไม่น่าเลยกู เอาครับผมตอนนี้ได้กรงเล็บมาแล้วนะ ตอนนี้ความเร็วผมก็น่าจะตีอยู่เดี๋ยวที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เฮ้ย ร้อยกว่าๆนิดๆนะครับ เดี๋ยวออกอันนี้ต่อเลยนะ เซตที่ผมเล่นจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคตรงกลางน่าจะเข้าป้อมได้นิดนึงนะ ผมว่าไม่ได้เลยแหละ ไม่งั้นตีกันหมดเลย เฮ้ย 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 เอาแล้วแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ช่วยด้วย มึงหนีก่อนกูเลยลม <laughs> มึงหนีก่อนกูทำไม
One day,
เฮ้ย ไม่ได้นะ เล่นโลแบบ นี้
we will take down those at the top.
ไม่ไหวนะ ครับ มัน มันรอ เอ้ย มันจับแล้ว ไม่ได้ว่ะ สงสารแท้งนะครับ แตกก่อนใครเพื่อนเลย ในร่างผมไม่ไหวแน่เลย แป๊บนึง
Makes waste.
กันป้อมก่อน อะไรเพื่อน
Surprise, motherfucker.
โอเมน <laughs> อะไรตกใจเราเหรอ ต่อไปก็เป็นฟอสเข็มนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มหาเขาแล้วกันนะ ผมว่า
One day,
ตรงนี้แน่ๆเลย เฮ้ย กลับบ้าน แล้ว
we will take down those at the top.
เกือบโดนนะเมื่อกี้ ผมว่า ถ้าไม่กลับนี่คือโดนผมแน่ๆ ตอนนี้เรานำทัพจิมมี่มาบุกนะครับ ป้อมล่าง ต้องแตกแล้ว ไม่นะ เรียบร้อย เมดนี่คือตามตามติดชีวิตเราเลยวะ เห็นได้ว่า item ชิ้นนี้นี่คือความเร็วผมอยู่ที่สองร้อยเลยนะขนาดเนี่ยของผมแค่เนี้ย คือถ้ามันได้ห้า stack ก็คือเรา skill หนึ่งให้มันได้สาม stack นะครับก็โดดเลยก็จะได้ความเร็วประมาณ นี่นะหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับเยอะนะ อีกฝั่งน่าจะมาหรือเปล่าไม่มา ไม่มาลูกตายนะ มาเปล่า จะจะรอตรงนี้แน่เลยเฮ้ยไม่รอว่ะ ลาดเรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปไหนวิล่าโอ้ยไปไหนไปไหนไอ้บ้าเฮ้ยเรียบร้อย ได้ triple นะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ด้านล่างนะเพื่อนชวนมารับแป๊บ โอเมนเพื่อนใจเย็น ใจเย็น ตามเปล่า กลับบ้านก่อนนะ โอเคชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็น critical นะเพราะว่าจะได้มาเสริมอัตราคีของเราเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะความเสียหายนะครับ จะได้ยิงแรงๆกันไปเลย
By blood.
โอเคผมได้ของกันมาแล้วตอนนี้บุกป้อมล่างเหมือนเดิมนะ นำทัพโดยจิมมี่หนึ่งสองสามนะครับ ปลาอะไรครูเนี่ย เหมือนตรงนี้มีคนหนึ่งคนมีคนหนึ่งคนตรงนี้ ท่านผู้ชม เฮ้ยเขาเขาล่อผมเขาล่อผม เฮ้ยเขาล่อผมเขาล่อผมเขาล่อผมทำไมเขาจะล่อผมทำไมเขาล่อผมทำไมเขาล่อผมทำไม ขอโทษนะเพื่อนเขาล่อผมเอ้ยแรงอยู่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกือบแตกเกือบแตก เฮ้ยผมได้มังกรเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมได้มังกรเลยเนี่ยเพิ่งรู้ เฮ้ยขอโทษขอโทษเพื่อน ไม่ได้จริงว่ะ โอ้ยเจ็บ โอ้ พยายามช่วยอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้แบบเก็บสี่เก็บห้าว่ะเสียดายนะครับ เฮ้ยผมว่าแรงนะเนี่ย เฮ้ยอัน อย่านะอย่าจะเอาผมอ่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ย ของผมแรงอยู่นะครับตอนนี้ ชิ้นต่อไปผมคิดนะว่า
Surprise, motherfucker.
แป๊บนึง
お前はもう死んでいる。何？
อะไรล่ะเพื่อน เมื่อกี้กระตุกนิดนึงนะครับ มาแล้วแน่เลยว่ะกลับก่อนกลับก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟิกมาไหมวะ ฟิกมาไหมฟิกมาทำไม ฟิกมาทำไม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  ฟิกมาทำไมล่ะเพื่อน โอ้ยเมื่อกี้ อะไรวะวีล่าปะส่งความรักให้เกือบตายนะครับ โหมดนี้ก็เป็นโหมดที่แบบเราต้องกดโซโล่นะ มันก็ไม่สามารถกดทีมนะ ถือว่าดีนะสำหรับผู้เล่นโซโล่นะครับ ซึ่งผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ชอบเล่นโซโล่นะ เพราะว่าการเล่นทีมเนี่ยมันเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะ บางทีมันเอาเปรียบกันหรือว่ามันสามารถโยกดาวได้นะครับ เพราะว่าดูตัวอย่างเช่นข่าวที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ ประมาณนั้นนะครับ อู้ อู้ แตกแน่ตัวนี้ เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้จริงๆ เฮ้ย อันนี้ก็ขอโทษจริงว่ะ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> ไม่ได้คิวด้วย โอเคนะผม สำหรับวันนี้ก็มาดูความโหดของไอเทมชิ้นนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งก็ออกมาเป็นเอจิแล้วนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะลดความเร็วในการโจมตีของผมลงได้นะ ความเร็วผมก็ยังเท่าเดิมนะครับ แตกแน่เลยครับป้อม เกือบเกือบโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็มาบอกประมาณนี้นะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ อ่าก็ดูกันเองนะครับผมก็ damage ของผมก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนนะ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันรีดเลน damage จากคีได้เยอะนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ